บ่มเพาะความรักจนสุกงอมมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีเต็ม อั้ม อธิชาติพระเอกปากแดงก็ตัดสินใจสละโสด กับสาวสวยทรงเสน่ห์นัทมีเรียแล้วค่ะ โดยฤกษ์ดีของทั้งคู่ เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้ พิธีวิวาห์นั้นจะจัดขึ้นแบบเรียบง่าย สถานที่จัดงานก็คือที่บ้านที่เป็นเสมือนเรือนหอของทั้งคู่ มีการเลี้ยงแขกผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น จึงขออภัยมาล่วงหน้าหากไม่ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานด้วย และแม้ว่างานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวจะแอบกระซิบว่าพระเอกอย่างพี่อั้มชีวิตจริงไม่เคยมีช็อตขอแต่งงานหวานๆ แต่แหมสีสันบันเทิงก็ได้ภาพหอมแก้มหวานๆมาฝากแฟนคลับของทั้งคู่ เป็นการชดเชยนะคะ
ห้าปีที่ผ่านมาก็ดีค่ะไม่
ครับ
คือราบรื่นดีนะคะถือว่าเป็นอะไรที่ไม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 ่มีความลำบากใจไม่เคยไม่เคยทุกข์เลย
แต่รู้จักคุณนัทมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ได้พัฒนา ชีวิตได้พัฒนาความความความคิดต่างๆพัฒนาจิตใจเพิ่มมากขึ้นจากการที่คุณนัทก็เป็นคนที่ดีนะครับเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีรวมถึงเมื่ออยู่ใกล้แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่า เราก็อบอุ่นนะครับในตกลงกันแล้วว่าว่าเราจะมีงานมงคล วันที่ สิบสี่ เมษายน ฉะนั้นงานก็จะค่อนข้างเรียบง่ายต้องขอโทษแขกเหรื่อรวมถึง พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านที่วันนั้นเนี่ยผมอาจจะจัดแค่เป็นการภายในจริงๆ
ไม่ได้มีแห่ขบวนขันหมากอะไรทั้งสิ้นนะคะสวมแหวนให้ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้กันนะคะกันเองในครอบครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็บอกคุณแม่ไว้ว่าเดี๋ยวจะมี <laughs> ว่าจะมีตัวเล็กๆให้อะไรเงี้ยเพื่อเพราะว่าคุณแม่ก็คงจะอยากได้หลานนะครับ